สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลไทยลีกเกมที่ 19 ประจำวันอาทิตย์ที่ 30 มกราคมกันหน่อยดีกว่า เริ่มกันที่นครราชสีมาก็เปิดบ้านแพ้กับประจวบไป 2-3 เกมนี้ทีมเยือนได้ 3 ประตูจากสหรัฐปองสุวรรณ ปวินวัฒน์บุญยง และก็พีรวัตรอัคธรรมนะฮะ ในขณะที่เจ้าบ้านได้ 2 ประตูจากคาวาเมคคาลิคาลิ และก็ณัฐพงษ์สายริยา ไปที่ชลบุรีก็เปิดบ้านเฉือนเอาชนะการท่าเรือไป 3-2 เจ้าบ้านได้ 3 ประตูจากยูบุงซูครับยิง 2 ประตูและ1ลูกมาจากเดนิสมูริโลส่วนทีมเยือนได้ 2 ประตูจากนูรูนศรียานเกม และก็ฟิลิปโรเลอร์ ส่วนอีกคู่สุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นราชบุรีครับเสมอกับสมุทรปราการซิตี้ไป 0-0 นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนในตอนนี้เนี่ยจ่าฝูงเป็นบุรีรัมย์เก็บไป 41 คะแนน อันดับ 2ชลบุรีมี 35 อันดับ 3 กับ 4 เป็นแบงคอกแล้วก็ BG มีทีมละ 33 อันดับ 5 กับ 6 เป็นเมืองทองแล้วก็เชียงรายมีทีมละ 30 อันดับ 7 กับ 8 เป็นการท่าเรือแล้วก็หนองบัวมีทีมละ 29 อันดับ 9 นครราชสีมาเก็บไป 26 อันดับ 10 ขอนแก่น 24 อันดับ 11 โปลิศเทโรมี 22 อันดับ 12 ราชบุรีมี 20 อันดับ 13 สมุทรปราการซิตี้มี 17 ในขณะที่โซนตกชั้นครับ อันดับ 14 สุพรรณครับมี 16 อันดับ 15 ประจวบมี 14 และอันดับสุดท้ายเชียงใหม่ยูไนเต็ดเก็บไป 7 คะแนน ไปต่อกันที่ดาวซัลโวล่าสุดตอนนี้ยังคงเป็นแฮมิลตันโซเลสที่ซัดไป 12 ประตู เดี๋ยวส่งท้ายกันที่โปรแกรมนัดต่อไปเกมนัดตกค้างวันพุธที่ 2 กุมภาพันธ์ก็จะมีเชียงใหม่ยูไนเต็ดเปิดบ้านเจอสุพรรณแบงคอกพบกับสมุทรปราการซิตี้แล้วก็ปิดท้ายด้วยโปลิศเทโรจะเจอกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด